สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกับผม PIDX9 นะครับวันนี้เรามาเล่นทีวีใหญ่กันนะครับผมโดยเซตประหยัดนะเซตประหยัดพารวยนะครับ <laughs> เซตอะไรคุ้มที่สุดผมน่าจะบอกเลยว่าเป็น เอ็ม หนึ่งศูนย์ No Scope หรือว่าใส่ scope มาก็ได้ครับใส่ให้มันครบ แปดหมื่น พอแต่กระสุนต้องเป็น เอ็ม หกสิบเอ็ด นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเซตประหยัดเซตนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคนจะรวยหรือเปล่าวันนี้ไปกันเลยครับผมก่อนจะไปรับชมกันเนี่ยผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำครับผมชื่อว่าร้าน Redpotion ร้านเติมเกมมือถือสุดคุ้มทางร้านเปิดบริการตั้งแต่เวลา เก้าโมงจนถึงตีหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนตอบเร็วเติมไวและปลอดภัยเพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นเติมถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนครับผมนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายหากเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อตามช่องทางนี้หรือใต้คลิปผมได้เลยเติมถูกเติมไวต้องไว้ใจ Redpotion อย่าลืมไปเติมเยอะๆนะครับฟู โอเคผมเข้ามาในห้องก็หาเปิดเซฟกันก่อนนะครับผมหาฟาร์มหาอะไรไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบทุกคนเดี๋ยวเราค่อยฟังเสียงปืนเอาเนาะ โอเคมีเสียงยิงฝั่งโน้นนะครับผม ถ้าได้ยินเสียงปืนแบบนี้ก็จำทิศทางไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวเขาบวกกันเสร็จเดี๋ยวเราค่อยย่องไปหาเขานั่นเองครับ <laughs> มือที่สามอิ่มอีกแล้วทุกคน โอเคถึงเวลาเปิดเซฟแล้วครับมีเพื่อนมาแจมด้วยคนนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมใครเร็วใครได้นะเซฟฟรีนะครับไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคุณ โอเคไม่ได้ของแดงรอบนี้คุณดู โอเคเดี๋ยวเราจะดันที่ฝั่งนู้นเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยๆฟังเสียงไปแล้วกันนะครับตอนนี้เรายังไม่รู้จุดเขานะเพราะว่าเขาบวกกันนั่นไงไม่รู้เขาเหมือนจะเป็น เอ อาร์ ห้าสิบเจ็ด หรือเปล่าถ้าฟังไม่ผิดนะคุณดู ว่า บอทมันไม่ใช้ เอ อาร์ ห้าสิบเจ็ด นะต้องจำเสียงปืนนะครับผมเพราะปืนมัน ว่าแผนที่เนี้ยมันใช้ปืนอะไรบ้างนะบอทเดี๋ยวเราค่อยๆไปหลังตอนเขาบวกกันเสร็จดีกว่าทุกคน โอเคเหมือนอยู่ด้านหน้าเราเลยนะคนตอนนี้อยู่ข้างนอกนะครับ เขาวิ่งเก็บของอยู่แน่เลย เดี๋ยวฟังเสียงก่อนละกันคนดูรอจังหวะดีๆเดี๋ยวเราค่อยโผล่ไปยิงนะ เอาเฮ้ยเอาเข้ามาเลยก็ดูเอาจบ ไอ้ โอ้โห ก็ดู <laughs> เฮ้ยเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน เกินไป <laughs> ก็ดูแล้วเพื่อนเราตายเทเลย อ้าวจบจัดโอเคมีเพื่อนเข้ามาปิดประตูก่อนละกันก็ดู เออผมคิดว่าให้เขาเก็บของสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยโผล่ไปยิงครับโอ้โหเขาเข้ามาเลยทุกคน ถือว่าสุดยอดครับตีนี้ตีพาฟาร์มหรือเปล่าเนี่ย โอเคมีเพื่อนเข้ามาแล้วครับด้านหน้าผมเลยสองคนนะจำจำไว้ดีนะครับว่ากี่ตัวเล็งรอแล้ว โอเคตายไปหนึ่งครับ เอ็ม หกสิบเอ็ด นะ เขายืมเอาปืนเขามาเล่นนะกูดู โอเคครับแบบนี้เราต้อง ไอยาเพื่อนระเบิด โอเคกูดู โอเคเดี๋ยวเราถอยไปเล่นหลังต่อครับเราย้ายจุดนะคนดูย่องย้ายจุดต่อเพราะว่าถ้าอยู่ที่เดิมอ่ะโดนถมระเบิดไม่งั้นก็เขาต้องหาวิธีกำจัดเราแน่นอนครับ โอเคหาหลบก่อนละกันไม่รู้ไอยา มีที่อื่นมาเปล่าไม่รู้นะเอ้ยมีที่อื่นมาทุกคน โอ้เดี๋ยวเราโดดมาก่อนครับ เดี๋ยวใส่กระสุนอะไรไปก่อนละกันนะครับรอเขาบวกกันเสร็จเนาะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปทีหลังอีกนะครับ โอเคตอนนี้เหมือนจะอยู่ข้างบนผมเลยนะคนดู เป็นปืนลูกซองนะครับ โอเคตี้ตี้ที่ดันมารอบแรกอะคนดูเห็นปะเออเป็นตี้ที่มารอบสองครับที่เราโดดลงมาเออตี้นั้นมันยังวนเวียนอยู่ตรง ตรงนี้ครับ ยังไม่ไปไหนเดี๋ยวผมกระดึบกระดึบเอาละกันนะครับเราต้องปิดได้ตัวหนึ่งนะ ถ้าเรามีตี้อะได้อยู่ครับแต่เรามาคนเดียวต้องค่อยๆเล่นนะคนดู โอเคกระเป๋าใหญ่ครับตุยครับคนดู โอเคแล้วเพื่อนไม่อยู่แถวนี้ด้วยครับจบจัดแล้วตัว <laughs> หายาก่อนนะเราเจ็บโอ้โหย เฮ้ยปืนอะไรอ่ะโอ้โหไม่โหลดอีกแล้วภาพโอเคเอาของแต่งออกแล้วกันนะของอันนี้ผมนะ ดูของหน่อยสินายดูของหน่อยของดีหรือเปล่าเนี่ย ไอยา แล้วก็แล้วก็เก็บของไปด้วยฟังเสียงไปด้วยนะครับผมไม่ต้องกลัวเราก็ เอ็ม หกสิบเอ็ด ครับ เอ็ม หกสิบเอ็ด อย่าไปกลัวผม โอเคตอนนี้เหมือนเพื่อนเขาจะมาแล้วนะครับเป็นข้างในห้องผอนะทุกคนนะ ห้องการเหลืองนั่นเองครับ เดี๋ยวค่อยๆย่องแล้วกันนะครับเราเขายังไม่รู้รู้ว่าเราอยู่ไหนตอนเนี้ย เขาจะคิดว่าเราย้ายจุดหรืออะไรสักอย่างแล้วก็ค่อยๆไปครับ โอเคออกมาด้านนอกแล้วครับตรงกล่องแล้วฟังเสียงดีๆนะทุกคน เราได้มาแปดแสนแล้วใจเย็นนะครับถ้าเรารีบไม่ได้คนรีบนี่ไม่ไม่รู้เขาเซตอะไรด้วยเนี่ย โอเค เฮ้ย โอเค เขาปาเช็คคนดูเขาปาว่ามีคน อุ้ยยา <laughs> เรียบร้อย <laughs> เนี่ยครับ ถ้าเจอคนเป็นแล้วก็จะเจอประมาณนี้ทุกคน แต่ไม่ต้องกลัวครับ กระสุนเราแรงครับ จำไว้ครับ กระสุนเราแรงนะ โอเค ตามมาแบบนี้ก็วิ่งถอยไปหนึ่งทีครับ ทำท่าเหมือนถอยแต่ไม่ถอยครับ เลงต่อเลยนะ นี่ไง เห็นไหมกูดู <laughs> โอเค มาอีกตัวนึง โอเค หัวแตก โอ้โห อวกาศสองตัวแล้วครับทุกคน โอ้ย เราเซตอย่างใหญ่เลยสองตัวนี้โอเค เดี๋ยวเราเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่านะครับทุกคน อิ่มๆครับ ตานี้อิ่มๆ ถ้าไม่โดนดักอีกนะ <laughs> ดักเจอดักนี่จบเลยครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปออกข้างล่างดีกว่านะทุกคนนะ เดี๋ยวเก็บของกันเลยดีกว่า โอเคผมตามที่ออกมาล้านหกแสนกว่าเก็บไปหกคนนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่สองกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไปกันเลยครับผม โอเค ตอนนี้เกิดตรงนี้นะครับผม ถ้าเกิดตรงนี้ก็ยืนอยู่เฉยๆกันครับ ฟังเสียงเท้านะ ว่าเขาจะวิ่งทางไหน มันมีตี้ขวามือเกิดด้วยนะครับผม เดี๋ยวให้เขาไปก่อน อันนี้ก็แต่ง เอ็ม หนึ่งศูนย์ เหมือนเดิม แต่งยังไงก็ได้ให้เขาแปดหมื่นทุกคน แต่งไปเถอะครับ แต่งประหยัดประหยัดไปเลย แต่กระสุนต้องแรงแค่นั้นเลยครับ คิดว่าตัวเองสนัด ถนัด scope อะไรก็เอา scope นั้นมาครับ แต่ผมไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ มันเล็งได้อยู่แล้วครับ ถ้าแอบยิงเอานะ โอเค เดี๋ยวก็นอนรอไปก่อนละกันนะ หกหนึ่งเหมือนเดิมครับทุกคน โอเคทุกคนเมื่อเวลาผ่านไปหมื่นปีเนี่ยผมก็ <laughs> ได้เวลาออกจากถ้ำนะครับ ย่องไปหาคนนะ ตอนนี้เหมือนเขาจะออกด้านล่างนะครับผม เหมือนเขาจะวิ่งออกด้านล่างครับ มันจะมีสองตัวตอนแรกอ่ะ ผมย่องมาฟังเสียงเขาสักพักแล้วครับผม ย่องหาเสียงปืนนะ ถ้าเวลาประมาณสิบห้านาทีเดี๋ยวค่อยย่องหาก็ได้ครับ เพราะปืนเราวัดกับตีหนึ่งไม่ได้นะ <laughs> ถ้าไม่คมพอคุณดู โอเคด้านล่างวิ่งไว้มาอยู่คนดูเดี๋ยวเราจะกระโดดไปข้างล่างเหมือนเขาจะไม่ได้ยินนะ หวังว่าเขาจะไม่ได้ยินนะ โอเคเราอ่าเราจะกระโดดตรงนี้แล้วก็ไปอยู่หลังไอ้นี่นะ หลังตรงนี้นะครับผม โอเค ย่องไปต่อครับ เดี๋ยวรอแล้วคนดู ตามแผนแน่นอนครับ กระสุนเราแรงนะ ยิงให้แม่นด้วยนะครับ ยิงให้โดนด้วยครับ กระสุนแรงไม่ได้ กระสุนแรงเฉยๆไม่ได้ครับ มันต้องแรงมันต้องแม่นด้วยครับ โอเค เขายังไม่กดออกนะครับผม เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเขาก็วิ่งมาเปิดครับ มาเปิดแน่นอนคุณดู โอเค อยู่ด้านในนะครับตอนนี้ อันแน่ มีปาระเบิด อันนี้บอทนะครับผม หาที่กำบังตัวเองด้วยนิดนึงก็ดีนะ ถ้าเอาชัวร์แล้วก็ต้องยิงให้โดนนะ ถ้าเขาสวนเราก็แตกแน่นอนทุกคน โอเค เขายังไม่มา ขยับไปอีกนิดนึงครับ <laughs> กันข้อผิดพลาดตอนเวลายิงนั่นเองครับ กันไม่โดนนะ ใกล้ๆอัตราการโดนก็จะเยอะหน่อย เพราะเห็นตัวใหญ่ขึ้นนั่นเอง เขาจัดของอยู่แล้วนะ พ่อหนุ่ม นายจัดของอยู่เหรอ นายต้องโดนหนูอย่างเราพ่อหนุ่ม ไม่ต้องใส่เกราะดีครับ กระสุนแรงพอจังหวะนี้ โอเคเหมือนจะมาแล้วกันโอเคล้ม เอามีเพื่อนครับ โอเคสวยก็ดู แตกไปหนึ่งครับ โอเค ตอนนี้ย่องมาสักพักแล้วไม่เห็นเขาโผล่เลยนะทุกคน แล้วเขาล้มนะ ไม่รู้มีชุบตัวเองหรือเปล่าครับ แต่เอา เก็บปืนมาเล่น เก็บเกราะมาเล่นก่อนละกัน กูดูตอนนี้เราไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ไหนนั่นเองครับ เหมือนเขาจะย่องครับ เราย่องเขาก็ย่องครับผม ทุกวันนี้อวกาศนั่งดักแล้วก็ดูเออ เมื่ออวกาศนั่งดักแล้วหนูอย่างเราจะเหลืออะไรแล้วก็ดู เขาดักเราดักนะไม่โกงนะผม นอกจากตี้วิ่งวิ่งฟาร์มอะไรอีกเรื่องหนึ่งตี้วิ่งฟาร์มก็คือตี้พาฟาร์มอะไรเงี้ย อันนั้นน่ะถ้าจะติ่มแค่ไหนก็เอาไม่อยู่หรอกครับ เพราะว่า skill เขาดีครับ ถ้าเจอตี้วิ่งดันนะนะ ถ้าโดนแก้ทางโดย เอ็ม หกสิบเอ็ด ทั้งตี้โดนดักก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> อืม อันนี้แม็กอะไรอ่ะ โอเค เอากระสุนออกดูก่อน โอเค แปดศูนย์ เอาออกนิดนึงครับ แล้วก็แบ่งของ เอ็ม หนึ่งศูนย์ มาใส่ครับ ผสม ผสมไปเลยนะ ผสมกับ กระสุนสี่ไปเลยนะก็ดู เพื่อประหยัดกระสุนนั่นเองครับ โอเค แล้วให้เราจับปืนแบบนี้แล้วนายไม่โผล่ครับ <laughs> เป็นเงินเป็นทองทุกอย่างก็ดู ไม่ขยับเลยหรอ แล้วนายล้ม เฮ้ย นั่นไงผมว่าก็ดู <laughs> งูกับงูเจอกันครับผม นายกระดึบเรากระดึบ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่าแล้วครับทุกคนตานี้ โอ้โห อิ่มอีกแล้วครับผม โอเคผมตอนนี้ออกมา เก้าแสน กว่าเก็บไปสองคนนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่สามกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันตาที่สามนะครับ ตาสุดท้ายนะตานี้ก็ดู เป็นอันนี้มากับตี้นะครับผม พอดีตี้ออนพอดีก็เลยมาช่วยทำคอนเทนต์นะครับผม เดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ฟังเสียงปืนนั่นเองครับ ค่อยๆเล่นไปทุกคน
ศัตรูลงเพื่อน
The area is about to be cordoned off as gas has started to leak.
Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately. Areas about
โอเคเหมือนโอเคเหมือนฝั่งนู้นจะบวกกันนะครับโดนปืนกระหน่ำขนาดนี้นะ เดี๋ยวรอไปก่อนนะผม บวกกันเสร็จเมื่อไหร่เจอหนูอย่างเราแน่นอนครับผม <laughs> บวกตี้แรกไม่ค่อยดีนะครับเป็นตี้ทีวีครับคุณดูบวกตี้แรกไม่ค่อยดีครับเพราะว่าถ้าเสียงปืนอยู่ตรงไหนเนี่ย เขาจะย่องไปตรงนั้นประมาณ สามสี่ ตี้ได้เลยอ่ะจริงผมเคยเจออยู่เวลายิงบวกตี้แรกอ่ะกำลังเก็บของอยู่มาจากไหนไม่รู้ว่าเพียบเลยกูดู
เลยน้องมันเคยยิงเรา
ถ้าตี้วิ่งดันก็อีกเรื่องหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวฟังอ่าเดี๋ยวเขายิงกันเสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปครับ ค่อยๆไปก็ดูไม่ต้องรีบครับผม
ลองดู
เดี๋ยวจะอ้อมหลังเขาไปนะครับโอ้แต่เขามารับแล้วก็ดู ทำไมถึงนอนนะครับ เฮ้ยอ่าเขารู้แล้วครับก็เล็งต่ออย่าไปสนใจนะคุณดูเล็งที่หัวไว้เลยนะครับ
เพื่อนเราขอเซตหนึ่งเหรอ
ให้เขาปาระเบิดไปครับเพื่อนเราล็อกข้างหลังไว้อยู่นะ จังหวะที่เราเล็งเฮ้ย
ยามากันได้ยัง
ไอ้ยา ระเบิด
พี่ไอโด
ไอ้ยาก็ดูอย่าเย็ดว่าดู โอเคอันนี้ปาไม่พ้นนะโดนตัวเองนั่นน่ะ โอเคขยับมานิดนึงครับ เอ้ยอือหืออีกนัดเดียวโอ้โหวิ่งถอยกันดูไม่ได้นะคุณดู เล่นไม่ได้อย่าเล่นเอาโอเค โอเคเพื่อนเราสวนตายครับทำไมถึงนอนนะผมเวลานอนถ้าเขาโผล่มายิงอะครับปกติเขาจะเล็งกลางๆหรือว่าสูงไว้นั่นเองครับเขาจะไม่คิดว่าเรานอนถ้าเขา
แตกพี่ โดนหกหนึ่งไปดีหนู ไอ้ยาพี่กั๊ก
กว่าเขาจะเอาเป้าลงมาแล้วก็ยิงหัวเขาไปเร็วนะ
โอ้ยเซ็ตใจ
เมื่อกี้ยิงเขาไม่โดนนะ <laughs> ยิงเขาเม็ดแรกเขาหลบทันนะคุณดู มันจะมีอีกครับผมเดี๋ยวค่อยๆไปครับตามเพื่อนนะ
โอ้โหพี่กั๊ก
ระเบิดน้อย เบสหลัง
พี่กั๊ก เดี๋ยวพี่ใจเย็น
โอเคจังหวะนี้เราต้องเล่นแล้วเขาดู
พี่
เฮ้ยข้างบนเหรอเฮ้ยไม่ใช่เนี่ยปาระเบิดแล้ว โอ้แล้วเพื่อนเราโดนนะครับจบเลย โอ้เออแล้วอยู่ฝั่งโน้นนะเมื่อกี้คนดู อ้าว
โอ้โห
อ่าโอเคเพื่อนยิงตายถ้าเพื่อนวิ่งไปอย่างนั้นเพื่อนยิงตายแล้วนะ
ตาย
เฮ้ย
ฮะใช่เหรอ
เอ้าอันนี้ศพฟรีทุกคน
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยถ้าศพฟรีเราเก็บได้นะครับผม
เอาอีกแล้วพี่
อ้าวตานี้รวยครับดู dog tag ก่อนเก็บของของเสมอนะเพราะว่าเวลาเพื่อนเรายิงได้เราต้องแบบ ไม่ต้องแย่งของเพื่อนนั่นเองครับ โอเคอันนี้ไม่ใช่เพื่อนเราครับถ้าไม่ใช่เพื่อนเราเก็บได้นะครับ เก็บไปเลยครับผมไม่เป็นไรครับ พออิ่มอิ่มแล้วแบบไม่ได้ยิงใครก็อิ่มได้ครับตอนนี้
อีกแล้ว เออเซตหกกว่าเบสพอตัวที่เกจริงอ่ะมันหกหนึ่งด้วยนะเว้ยเบส
โอเคผมตอนนี้ออกมาหกแสนกว่าเก็บไป
ใช่พี่หกหนึ่งแค่สองตัวที่ซื้อของ
ศูนย์คนนะไม่ยิงใครเลยก็
นานสอง
เป็นไงบ้างผมกับการเล่น เอ็ม หนึ่งศูนย์ หกหนึ่ง นะครับผมเอามาดักคนทีวีนั่นเองครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับฝากกดติดตามผมด้วยครับทุกคนบ๊ายบายครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับ